โอเค สวัสดีครับ ผม NAKSIT RIDER CLUB นะครับ ก็ยังอยู่ที่ Honda Bigwing นะครับ อุบลราชธานีนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาชมรถยอดนิยมรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ ราคานะครับและความคุ้มค่าน่าจะเป็นรถที่คุ้มค่าที่สุด คุ้มราคามากที่สุดนะครับ ก็คือ Honda CB 500X นะครับ หรือว่าเป็น ซีรีส์ปัจจุบันของเขาจะเป็น NX 500 แล้วนะครับ เขาก็จะมีการเปลี่ยนในเรื่องของซีรีส์ไปนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดรุ่นที่คนรู้จักกันมานานๆก็จะเป็นซีรีส์ 500X นะครับ แต่ปัจจุบันเขามีการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับ ก็เป็นสีดำดุทั้งคันเลยนะครับดำดุทั้งคัน แล้วก็จอดบนพื้นทรายนะครับ ก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่า เป็นตัวลุยนะครับ เป็นรถ Dual Purpose ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งนะครับ อันนี้จอดในพื้นทรายโชว์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแต่งนะครับที่มาพร้อมปี๊บ3ใบแล้วนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ตรงตามตัวหน้าเว็บของตัว Honda Bigwing ซะทีเดียวนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่ามีการ แต่งไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มาดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในเรื่องของไฟ LED นะครับ ด้านหน้าเลยเป็นตัวขนาดนี้นะครับ ขึ้นลงเล็กๆนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ขึ้นมาหน่อยก็จะเห็นในชุดแต่งของตัว bar buster นะครับ jet bar buster ของตัว กันมือเบรกและมือคลัตช์นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว crash bar ที่เป็นสีดำนะครับ อันนี้เขาแต่งคุมโทนนะครับ ก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ด้านในนะครับ ถ้ามองเห็นก็จะเป็นการ์ดหม้อน้ำของ H2C นะครับผม ตัวนี้นะครับให้เป็นโช้คอัพ upside down มาแล้วนะครับ แล้วก็ให้ดิส twin คู่มาด้วยนะครับผม ยางเป็น Dual Purpose นะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับ ปั๊มเบรกนะครับให้เป็น ของ Nissin นะครับ ปั๊มเบรกเป็น Nissin ตัวนี้เป็นตัวแต่งนะครับ ก็จะให้ตัวกันแข้งเครื่องของ H2C มาด้วยนะครับ แข้งเครื่องตัวท่อนะครับ เป็นเครื่อง2สูบนะครับ ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ เครื่องนี้มีการพัฒนามาตั้งแต่ 500X นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความทนทานนะครับ แล้วก็ความไว้ใจได้ของการเดินทางนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ไว้ใจได้แน่นอนนะครับ มาที่ ตัว หน้าจอนะครับ หน้าจอมีการใช้เป็นหน้าจอสีนะครับ ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ด้าน กุญแจก็ยังเป็นตัว HISS นะครับ เหมือนเดิมนะครับ โช้คให้เป็นโชว่านะครับ SFBP มานะครับ แล้วก็จะมีการ ยกนะครับตัวแฮนด์ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นรถที่ค่อนข้างใช้ใน การ ไปได้ทุกเส้นทางนะครับ คือเป็นรถ Dual Purpose ที่มีการนำไปลุยบ้างนะครับ แล้วก็ขับในเส้นทางทัวริงบ้างนะครับ เพื่อความสบายในการขับขี่ แล้วก็จะมีการยกตุ๊กตาแฮนด์ขึ้นมาจากตัวแผงคอค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับตัวนี้ ด้านประกับมือฝั่งซ้ายนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ อย่างที่ เป็นเอกลักษณ์ของ Honda เลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของปุ่ม Omni Button นะครับ ในยุคใหม่ๆ ก็จะเห็นปุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็มี Traction Control นะครับ รวมถึงแตรนะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวไฟบายพาสนะครับ แล้วก็ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ปกติ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของ สวิตช์ off run นะครับ สวิตช์ off run แล้วก็จะมีในเรื่องของไฟ hazard แล้วก็ปุ่มสตาร์ทเครื่องนะครับ ใน 500X ก็จะมีระบบประมาณนี้นะครับ แล้วเขาจะให้ระบบ Assist Slipper Clutch มาอยู่แล้วนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ก็ สำหรับมือเบรกมือคลัตช์เองนะครับ ก็จะเป็น ตัวปกติเลยที่ติดมากับรถนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับมือเบรกเองเราจะปรับระดับได้อยู่ตรงโซนนี้นะครับ ก็งัดขึ้นไปแล้วก็หมุนหมุนได้เลยนะครับ ตรงนี้ ใครมือสั้นมือยาวนะครับ ก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับ ส่วนมือคลัตช์นะครับ ก็จะมีการเว้าลงมาให้ แต่ว่าก็จะไม่มีหมุดปรับระดับนะครับสำหรับ 500X โอเค อันนี้ก็เป็นชุดแต่งนะครับ ที่มีสติกเกอร์มาปิดฝาถังน้ำมันเป็นลายคาร์บอนของ H2C เหมือนกันนะครับ ตัวแต่งนะครับ ตัวนี้เขาติดให้ค่อนข้างจะครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว กันรอยนะครับกันรอยถังน้ำมัน แล้วก็ตัวกันลื่นนะครับ ด้านข้างที่ติดมาเลยนะครับ เนียนมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ของออกจากโรงงานมาเลยครับ เป็น after market ของตัวแทนจำหน่ายที่ติดเข้ามาให้ของ H2C นะครับ ลายคาร์บอนสวยงามเลยนะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะมีตัว crash bar นะครับ ที่กันเครื่องตามต่อลงมาตรงคนละชุดนะครับ กับตัวนี้ก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่กันมาให้ด้านล่างเลยตรงนี้ แล้วก็โซนที่ เสี่ยงต่อการกระแทกแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นพลาสติกส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น ลายคาร์บอนตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นชุดแต่งหรือเปล่านะครับ แต่สวยมากนะครับ ลงมาก็จะเป็นเกียร์แล้วนะครับ เป็นเกียร์แล้วก็เป็นพักเท้านะครับ โอเค เบาะก็จะให้มาเป็นชุดเดียวเลยนะครับ ชุดเดียวแล้วก็คนซ้อนคนนั่งนะครับ ซึ่งของคนขับเองเนี่ยผมมองว่าให้มาค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ เนื้อค่อนข้างจะนุ่มนะครับ แล้วก็เป็นผิวสัมผัสที่มันเป็นแบบ นะครับ มันอธิบายไม่ถูกนะครับ เป็นเม็ดที่มันนั่งแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่ลื่นนะครับ แต่สำหรับฝั่งของคนซ้อนเองนะครับ มันค่อนข้างจะเล็กอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเกิด นั่งไปสักระยะ 200-300 กิโลเนี่ยอาจจะมีปวดก้นกันได้อยู่นะครับก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับ แต่ว่า ตัวนี้นะครับบอกกันเลยนะว่ามันจะมีของแต่งที่อยู่เป็นของ after market นะครับ ถ้าเกิดใครนะครับที่ต้องการใช้เดินทางไกลๆจริงๆนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นปี๊บ3ใบนะครับ ตัวปี๊บ3ใบเป็นสีดำของ H2C เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ มี rack มาให้พร้อมเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มิตินะครับก็ ถ้ามองด้วยตานะครับ ก็จะมองเห็นว่าตัวแฮนด์กับตัวปี๊บเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในระนาบเดียวกันเลยนะครับ ไม่ได้ล้นออกมาเยอะมากนะครับ แต่ผมมองว่าน่าจะอยู่ในระนาบเดียวกันเลยนะครับ พอเลยตุ้มปลายแฮนด์มานิดนึงมันจะมีการ์ดตัวมือเบรกนะครับ แล้วก็ ตัวการ์ดมือเบรกการ์ดมือคลัตช์นะครับ ที่มัน ให้ระยะได้อยู่นะครับ ลงตัวครับคันนี้ลงตัว สำหรับซีรีส์500 นะครับ ก็จะมี Hornet นะครับ แล้วก็จะมี CBR 500 CBR 500R นะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เรียงเป็นหลายคันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับผม อันนี้สำหรับตัว 500X นะครับ ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งนะครับ ก็ค่อนข้างจะได้ของที่เยอะแล้วก็ครบพอสมควรนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ที่ศูนย์ Honda Bigwing อุบลราชธานีนะครับ อันนี้โชว์รูมค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ให้ทดสอบนะครับ พื้นที่ให้ทดสอบทางด้านนอกนี้ด้วยนะครับ ใครที่มี test drive หรือยังไงนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ เข้ามาติดต่อดู เข้ามาสอบถามดูนะครับ ก็มีรถหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินไปดูฝั่ง 500X ไม่ใช่ครับ Hornet 500 กับ CBR 500R นะครับผม อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วย CB 500X ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝาก subscribe ช่อง NAKSIT RIDER CLUB ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ